สวัสดีค่ะลูกค้าเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาไลฟ์แล้วนะคะวันนี้นะ มาไลฟ์แล้วนะคะวันนี้
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามากันก่อนนะ
อ่ะ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะลูกค้าขาเพราะว่าพี่ๆด้านหลังกำลังทำงานกันอยู่เนาะ
อ่า ด้านหลัง
สวัสดีลูกค้าด้วยค่ะ
จ้าสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ เออ <laughs> วันนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะนะวันนี้นะกำลังเตรียมจัดส่งด้านหลังกำลังเตรียมจัดส่งสินค้าให้ลูกค้านะคะวันนี้วันสุดท้ายเนาะก่อนขนส่งจะปิดทำการในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะนะ อ่าลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ให้แม่ค้าด้วยนะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นนะคะลูกค้านะ
ใช่แล้วจ้าเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นนะคะ
อ
คอมเมนต์ขึ้นมาก็ได้ค่ะลูกค้าดันหนึ่งขึ้นมาก็ได้เนาะ
ืม อ่า ใครได้ยินภาพอ่าใครได้ยินเสียงแม่ค้าชัดเจนนะคะภาพชัดเจนนะ กดหนึ่งขึ้นมาให้แม่ค้าหน่อยคอมเมนต์หนึ่งขึ้นมาให้แม่ค้าหน่อยนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะวันนี้นะเรามาเปิดกระสอบ เค ดับเบิลยู อี นะคะรายการสินค้า เค ดับเบิลยู อี กางเกงทรงกระโปรงคูลอตนะคะนะตัวนี้นะคะมาเปิดรีวิวกระสอบใหม่ให้ลูกค้าได้ชมกันเลยใครยังไม่เคยชมใครยังไม่เคยเห็นตัวอย่างสินค้าตัวนี้นะคะรายการนี้มาจ้ามาจ้ามามุงเลยกดไลค์กดแชร์นะคะดันหนึ่งเสียงชัดภาพชัดให้แม่ค้าด้วยนะคะ
ทรงกระโปรง เดี๋ยวรอลูกค้าสักครู่นะคะลูกค้าขา
อ่าตอนนี้ยี่สิบสี่ท่านนะคะเข้ามาแล้วนะโอเค
อ่า
เริ่มเลยไหมจ้าน้องแนน
เดี๋ยวสักครู่นะคะขอคนดันหนึ่งอีกสักสามสามคนเนาะเดี๋ยวเริ่มรีวิวเลยนะคะพี่ๆขา
อืม
ขอคนดันหนึ่งอีกสามคนนะคะเดี๋ยวเราเริ่มรีวิวกันเลยนะคะ โอเคค่ะตัวนี้นะคะเป็นงานกางเกงทรงกระโปรงคูลอตนะคะลูกค้าตัวนี้ไม่เคยรีวิวที่ไหนเลยนะคะยังไม่มีรีวิวไม่เคยเปิดรีวิวเลยนะเดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ชมพร้อมๆกันนะคะลูกค้าดูด้านข้างกระสอบนะคะลูกค้าคือสวยมากนะคะชั้นสีชั้นของผ้าคือสวยคือปังมากนะคะเดี๋ยวสวัสดีลูกค้าก่อนนะคะอ่ะสวัสดีลูกค้าเลยค่ะ
อ่า สวัสดีพี่ระดาพรค่ะสวัสดีพี่อมราพรจ้าพี่ลินจงสวัสดีค่ะพี่สิริขวัญนนะคะนะคะพี่การหายจากรีวิวนานมากใช่ค่ะรายการนี้นะเปิดไม่บ่อยนะคะแต่เปิดแล้วรับรองว่าปังแน่นอนลูกค้าใครยังไม่เคยเห็นงานตัวนี้นะคะมาจ้ามาจ้า
ใช่แล้ว
เข้ามาเลยเข้ามาดูกันได้เลยค่ะ พี่เจี๊ยบสวัสดีค่ะพี่ระพีพรสวัสดีจ้าอ่า
สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มารีวิวงานให้ดูนะคะ ขอลูกค้า สามสิบ ท่านค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มรีวิวกันเลยนะคะ น้องแนนขอลูกค้า สามสิบ ท่านค่ะ ลูกค้าขา เดี๋ยวจะเริ่มรีวิวให้ดูให้ชมกันเลยนะเพราะว่างานตัวเนี้ยต้องดูนะคะ
อ่า
ลูกค้าห้ามพ่ลาด
ใช
ต้องดูบอกเลยว่าต้องดู เพราะว่างานสวยมากลูกค้าขา งานสวยมาก ราคาเบาๆด้วยจ้า
อืม
สินค้าตัวนี้มีพร้อมส่งนะคะ ใครจะรับ ซี เอฟ มาได้เลย จะเอาลูกใหม่หรือจะเอากระสอบรีวิวก็ได้นะคะ ซี เอฟ ผ่านหน้าไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะ ใครที่ ซี เอฟ ก่อนนะคะ ก็จะได้ลูกนี้ไปเลยนะคะ ลูกค้าขา
อืม
อ่าลูกค้าครบ สามสิบ ท่านแล้วค่ะ เดี๋ยวเริ่มรีวิวกันเลยนะคะ
มาจ้า มาจ้า อ่ะ ใครนะคะ ตั้งตาดูอยู่ อ่ะ เริ่มเลยตัวแรก นี่ รายการนี้นะคะ คือกางเกง ทรงกระโปรงคูลอตจ้า
หลอด
อ่า ดูนี่ เป็นงานกางเกงนะคะ ทั้งกระสอบเลย เป็นงานรวมผ้านะคะ นี่อย่างตัวตะกี้นะคะ ลายจุดดำเป็นผ้าชีฟอง นี่ก็คือรวมมา
อันนี้เป็นผ้าคอตตอน อ่ะ อันนี้เป็นผ้าคอตตอน
ใช่ผ้าคอตตอนก็มาจ้ะ จะเห็นนะ ในหน้ากระสอบนี้ก็คือมียีนปนมาด้วยนะคะ นี่เป็นกางเกงทรงกระโปรงแบบนี้เลย ในหนึ่งกระสอบนะคะ ลายสีชัดเจนสดใส
อันนี้เป็นผ้าฝ้ายนุ่มมากตัวนี้
อ่าผ้าฝ้ายก็มานะคะ ใครที่ตามหางานใครแม่ค้าแม่ค้าท่านไหนที่แบบว่าอยากขายกางเกง
ใช่ใช
อ่า อ่ยากขายกางเกง แอดมิน ขายกางเกงงานไหนนี่ งานไหนดี แอดมินก็แนะนำอีกรายการหนึ่งนะคะ ก็คืองานรายการนี้เลย
นี่ตัวนี้
กางเกงทรงกระโปรงคูลอตนี่
อันนี้เป็นผ้าชีฟองโพผ้าโพลีเนาะเหมือนผ้าโพลี
ผ้าโพลีจ้ะ เป็นผ้าโพลีนี่ กางเกงขาบานวินเทจ
ใช่
อ่ะ ใครตามถามถามหาแอดมินบ่อยมาก ขาบานมีไหมคะ
นี่
กางเกงแบบนี้มีไหมเอ่ย นี่จ้ะ
อ่า
วันนี้รีวิวให้ดูเลย นี่ปนผ้าแบบนี้เลย เป็นงานผ้ายีนบางก็มา ในหนึ่งกระสอบนะคะ รวมผ้าแบบนี้เลย สีสันสดใส ซักรีด พร้อมขายเลย จริงๆก็ไม่ต้องซักนะ เพราะที่นี้ที่เปิด่มาก็คือยังไม่มีเลอะเลยจ้ะ
ใช
นะไม่มี
งานมันสะอาดอยู่แล้วนะคะลูกค้า
อ่าดูตัวนี้เป็นผ้าชีฟองนี่ ลูกไม้ปังๆแบบนี้เลย ขาผ่าลูกไม้แฟชั่นแบบนี้เลย อ่ะ ให้ดูกันชัดๆ นี่ งานแฟชั่นแบบนี้ก็มาลูกค้าอัพทำกำไรได้แน่นอนเลยตัวนี้นะ
ตัวสั้นตัวยาวมีมาหมดนะคะ
อ่า ขาสั้นก็ต้องมีติดปนมาบ้างนะคะ ลูกค้า แต่รับรองได้ว่า เนี่ย ให้ดูแค่ข้างกระสอบอะ ก็คือสีแบบว่า
อันนี้แบรนด์นะคะนี่
ชัดจัดเต็มมาก อ่า แบรนด์แบรนด์มาแน่นอนจ้า
ส่วนใหญ่แบรนด์ที่ดูอ่ะมันจะเป็นแบรนด์แบบว่าพวก จี ยู Uniqlo เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ลูกค้า แล้วก็เอวเนี่ย มันจะเป็นงานผ้าแบบผ้าเอวยังยืดนะคะแบบนี้เลย
อ่า
สวยมากลูกค้าขา
ลูกค้าถามว่าไซส์ใหญ่ไหม ถ้าลูก งานญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้โกดังของเราเป็นงานกระสอบญี่ปุ่น
ใช
นะคะไซส์จะไม่ใหญ่มากเนาะ
่
S M L เอ็กซ์ แอล ประมาณนี้นะคะ ลูกค้า นี่สวยมาก ถ้ารีดก็คือปัง ปังมากนะคะ ลูกค้าสามารถ
รวมผ้ามาหมดเลยค่ะลูกค้า
อ่า
ผ้ายืด ผ้าโพลี
อือหือ
ผ้ากำมะหยี่ ผ้ายีนบางนะคะ ผ้าฝ้าย ผ้าคอตตอนนะคะ ตัวนี้รวมมาหมดเลยค่ะลูกค้า ใครที่สนใจนะคะ สั่งได้เลยนะ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยกิโลอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทจ้า
คุ้มมากนะคะ ลูกค้าคุ้มมากลูกค้าดูดูงานก่อนนะคะ
นี่
ลูกค้าดูงานก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ
อืม
ลูกค้าขา
ให้ดูนี่
ให้ดูงานก่อนนี่แบรนด์เอิร์ธนะคะลูกค้านี่แบรนด์เอิร์ธ
แบรนด์เอิร์ธจ้า รับรองว่าสภาพใหม่สะอาดนะคะ ลูกค้าพร้อมขายแน่นอนนะคะไม่ต้องซ่อมเยอะไม่ต้องทำอะไรเยอะ
ใช่แล้วจ้า
เอาไปรีด ขายได้เลย
ตัวนี้สวยมาก
นี่ลายสก๊อตดำตัวนี้ โอ้โห สวย สวยมากๆเลย สายวินเทจก็คือต้องมาเลย
เสียงดังนิดนึงนะคะ
วันนี้เสียงดังนิดนึงนะคะ ลูกค้านะ เพราะลูกค้าหน้าร้านค่อนข้างเยอะเลยวันนี้นะ แต่ว่าแอดมินก็ยังมาทำไลฟ์สดให้ดูกันนี่ กางเกงกำมะหยี่สวยมาก แล้วคือเป็นแบรนด์ยูนิโคจ้า อ่า จะเห็นว่าป้ายเนี่ยไซส์ M นะคะ ไซส์เนี่ยจะอยู่เป็นไซส์เอเชียเลย S M L X L นี่สีขาวขาวจั๊วเลย สวยมากลูกค้ารีวิว ให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะ ไลฟ์สดกันให้เห็นชัดๆกันแบบนี้เลยว่าสวยไม่สวยสวยแค่ไหนนะคะ ตัวนี้นะ
ใช่อุ้ยอันนี้ไซส์ใหญ่
หนึ่งอ่า
อันนี้ไซส์ใหญ่เลย
อันนี้ไซส์ใหญ่เป็นผ้ายืดเนาะ เอวยืดนะคะ เอวถักนะ นี่ผ้าชีฟองรีดก็คือสวยเลยตัวนี้นะคะ หนึ่งร้อยกิโลจ้ะ บอกราคาอีกรอบนะ หนึ่งร้อยกิโลอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ใครสนใจลูกที่แอดมินกำลังรีวิวอยู่นี้นะคะ
ค่ะ
สนใจเลยลังเลหรือยังไงสอบถามลูกใหม่มีให้แน่นอน อ่านี่แบรนด์มาอีกแล้วแบรนด์จี
แต่ว่าเหลือไม่เยอะนะคะลูกค้า
ยูมาอีกแล้ว สวยมากตัวนี้สวยมาก สายวินเทจก็คือ
ให้ดู
อ่า
จี ยู
สีชมพูพาสเทล
จี ยู สวยมาก
สวยมาก
นี่ดูลายนี้ซะก่อน
กระสอบรีวิวลูกค้าคนไหนต้องการนะคะ ก็คือ F กันหน้าไลฟ์ได้เลยนะคะ
ใช่
หรือใครอยากสอบถาม รายการอื่นนะคะ ทักแชทเข้าไปในเพจได้เลย มีแอดมินนะคะ รอตอบรอให้ข้อมูลลูกค้าทุกท่านอยู่นะจ๊ะ
อ่า โอเค
อ่า
ตัวนี้นะคะ กางเกงกระโปรงทรงคูลอตนะคะ ลูกค้า กางเกงกระโปรงทรงคูลอตเนาะ ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าไม่ค่อยมีมาเหลือนะคะ ลูกค้าไม่ค่อยเหลือ ไม่ค่อยเหลือให้ขายแล้วก็ไม่ค่อยเหลือให้รีวิวนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยทางโกดังได้มาเยอะนะคะ ลูกค้าได้มาเยอะนะ
อันนี้
โอ้โห
ไซส์ใหญ่นี่
ดูไซส์นี้
ได้เลยตัวนี้
ตัวนี้ทางโกดังไม่ค่อยเหลือรีวิวเยอะนะ แต่วันนี้ได้โอกาสมารีวิวนะคะ ก็เลยอยากมารีวิวให้พี่ๆดูกัน เพราะว่างานเนี่ยมันฉ่ำมากลูกค้า คลาสไซส์ปนแบรนด์นะคะ ลูกค้าแบรนด์ออกอีกแล้วค่ะ ลูกค้าขาสีพื้นลวดลายนะคะ รวมมาหมดเลยค่ะ เป็นงานรวมเนื้อผ้านะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเอวของเขาจะเป็นเอวยางยืดนะคะ ลูกค้ามันมันจะใส่ได้ตั้งแต่ S ถึง เอ็กซ์ แอล เลยนะคะ มันจะเป็นไซส์เออมันจะเป็นเอวยางยืดนะแบรนด์มาอีกแล้วลูกค้า
นี่ยูนิโคอีกแล้ว เปิดกันให้เห็นอย่างนี้เลยว่าแบรนด์ติดมาแน่นอนนะคะ
แบรนด์มาอีกแล้วลูกค้าค่ะ นี่ จำนวนตัวนะคะได้อยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยตัวนะคะลูกค้า
มี ใช่ค่ะหนูแบบไซส์ใหญ่เป็นผ้าชีฟองเซ็กซี่
อ่าถูกต้องสวยมากนะคะ
สวานจะวินเทจเซ็กซี่ มีมาแน่นอนนะคะลูกค้าไปเปิดลุ้นกันได้เลย
ใช่ค่ะ อ่างานสวยผ้าสะอาดมากนะคะตัวนี้เป็นงาน เค ดับเบิลยู อี กระสอบขาวนะคะน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลสินค้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะลูกค้าขาดูได้เลยนะคะชมได้เลยงานสวยจริงๆนะคะลูกค้าท่านใดสนใจสินค้านะคะจะรับกระสอบใหม่หรือว่าจะรับลูกรีวิวนะคะก็แจ้งแอดมินได้เลยนะคะลูกค้าขาแจ้งแอดมินได้เลยนะสวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะนี่ตัวนี้เป็นงานกางเกงทรงกระโปรงคูลอตนะคะสายวินเทจสายแฟชั่นนะคะลูกค้ารวมมาหมดแล้วค่ะในนี้นะคะในหนึ่งกระสอบเนี่ยสามร้อยห้าสิบตัวนะคะถึงสี่ร้อยตัวโดยประมาณนะคะลูกค้าขารวมความยาวนะคะ เข่าเลยเข่านะคะมีมาหมดนะคะลูกค้าอันนี้เป็นผ้าลูกฟูกนะ
ลูกฟูกค่ะอ่า
ตัวนี้เป็นงานลูกฟูกนะคะดูกระดุมของเขาลูกค้า ดูกระดุมของเขานะคะ
ไข่
ผ้าโพลีผ้าลูกฟูกอุ้ยตัวนี้สวยมากค่ะข้าง
โหเนี่ยสวยมาก ค่ะ สวย ปังมากกระสอบปังมากเลย
งานนี้ลูกค้าลูกค้าไปเดินตามตลาดได้เลยนะคะตัวนี้มันจะไม่ค่อยมีขายเพราะว่างานมันหายากมากนะคะลูกค้าขาตัวนี้งานมันหายากมากมันจะไม่ค่อยมีขายนะคะตัวนี้บอกเลยนะลูกค้าสามารถเอาไปขายตามตลาดนัดได้ลูกค้าสามารถเอาไปไลฟ์สดได้นะคะแล้วก็ถ่ายรูปลง ไอ จี ก็ได้ลูกค้าขายได้หมดเลยนะคะสีพื้นก็สวยนะคะใส่ทำงานได้นะคะสุภาพใส่แล้วดูสุภาพดูเป็นแบบผู้ดีทางการนะคะตัวนี้บอกเลยนะต้องจัดนะคะดูตัวนั้นวินเทจมากลูกค้าตัวนี้วินเทจมากนี่ตัวนี้นะคะนี่สวยมากนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนาะเป็นงานวินเทจเลยลูกค้าสวยมากนี่ไซส์ใหญ่ด้วย
นี่ โบฮีเมียน โบฮีเมีย
อ่าสวยมากนะคะท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้านะคะทักแชทโกดังสบายออเดอร์มาได้เลยนะคะสินค้ามีพร้อมส่งนะคะลูกค้าขาแต่ว่าต้องรีบนิดนึงนะเพราะว่าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะอันนี้อัดพีชนี่
น ผ้าพีชจ้ะตัวนี้ผ้าพีชนะ
อัดพีชเป็นแบรนด์ไหมคะแบรนด์อะไรเอ่ย
ไม่มี
อ่าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเนาะงานบางตัวก็จะเป็นงานแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะลูกค้าขาตัวนี้นะงานอัดพีชงานยีนบางผ้ายืดผ้าโพลีผ้าคอตตอนผ้าฝ้ายผ้าลินินนะคะผ้ากำมะหยี่ผ้าลูกฟูกนะคะเป็นงานรวมผ้าทั้งหมดนะคะลูกค้าขาเป็นงานรวมผ้าทั้งหมดนะคะอ้าวมีพี่แหม่มนะคะพี่แหม่มไพงามนะเป็นแฟนตัวยงโกดังสบายออเดอร์นะคะรับลูกรีวิวแล้วค่ะ
อืม เย้อันนี้เปิดให้พี่แหม่มดูต่อไหม
ใช่เปิดดูต่อเลยค่ะ
เนาะพี่แหม่มอยากดูงานนี่พี่แหม่มเจอ Uniqlo อีกแล้วจ้าบอกเลยกระสอบนี้นะ
เอ
ใครที่ตามหากางเกงขาบานนะ ซื้อกระสอบไหนกางเกงขาบานติดน้อยมาก กระสอบนี้ทั้งกระสอบเลยกางเกงทรงกระโปรงคูลอตนะคะ
ถูกต้อง
รับไปเลยกระสอบนี้นะคะ ใคร ยังมีกระสอบใหม่เนาะมีลูกใหม่นะคะลูก
ใช่มีกระสอบใหม่แต่ว่าลูกค้าแต่ว่าเหลือไม่เยอะนะคะของเหลือไม่เยอะนะเหลือไม่ถึงห้าลูกด้วยซ้ำนะคะลูกค้าต้องรีบนิดนึงนะเพราะว่าถ้าไลฟ์สดนี้ออกไปเนี่ยลูกค้าก็จะทักมาเรื่อยๆนะคะลูกค้าแล้วของก็จะหมดเพราะฉะนั้นนะคะอย่าคิดนานนะคะอย่าตัดสินใจนานนะเห็นรีวิวนี้นะคะลูกค้า
นี่ อ่า อืม
พอจบคลิปปุ๊บลูกค้าทักแชทได้เลยนะคะหรือว่าจะทักตอนนี้เลยก็ได้นะคะเพราะว่ามีแอดมินนะคะ
น่ารัก ตัวนี้น่ารัก
คอยตอบแชทลูกค้าอยู่นะคะลูกค้าขามีแอดมินคอยตอบแชทลูกค้าอยู่นะลูกรีวิวขายแล้วนะคะลูกค้าขาเป็นลูกใหม่เอาเป็นลูกใหม่แทนนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจเนาะงานลูกใหม่นะคะสินค้าเป็นงานล็อตเดียวกันค่ะเดี๋ยวพี่แหม่มนะคะแคปแคปลูกรีวิวให้หนูเลยนะคะแล้วก็ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะ
นี่
ขอบพระคุณพี่แหม่มมากนะคะตาถึงมากๆเพราะว่างานสวยจริงๆนะคะพี่ขาตัวหนึ่งเนี่ยลูกค้าเอาไปอัพราคาได้หนึ่งร้อยบวกบวกนะคะตัวหนึ่งเนี่ยเอาไปอัพราคาได้หนึ่งร้อยบวกบวกงานนี้มันดียังไงนะคะมันดีตรงที่ว่ามันเป็นงานกางเกงทรงกระโปรงนะคะซึ่งมันจะทำให้เราอ่ะสวมใส่สบายนะคะเป็นงานทรงกางเกงกระโปรงทรงขากว้างๆนะคะใส่สบายมากตัวนี้นะคะไม่อึดอัดแน่นอนนะคะลูกค้าเนี่ยตัวนี้ก็เป็นงานยีนนะคะอุ้ยสวยมากลูกค้า
อืม สายแฟชั่นสายวินเทจ
ใช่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 
ต้องมาแล้ว
ตัวนี้ขายได้กับลูกค้าทุกกลุ่มจริงๆนะ
อืม
นักศึกษานะคะนักศึกษาวัยทำงานนะคะรวมไปถึงคุณแม่บ้านต่างๆนะคะใส่ได้หมดค่ะลูกค้าใส่ได้หมดเลยตัวนี้งานไม่แก่นะคะงานสามารถใส่ได้ทุกกลุ่มลูกค้าลูกค้าเอาไปขายยังไงก็ปังนะคะ
อันนี้พี่แหม่มจ๋านี่พี่แหม่มดูอยู่หรือเปล่า
ลูกค้าเอาไปขายยังไงก็ปังนี่ลายดอกสวยมากนะคะ
นี่สวยมากผ้าสวยมาก
อ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจงานนะคะสามารถทักแชทมาสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าทักมาสั่งซื้อได้นะคะสินค้ายังมีพร้อมส่งอยู่นะคะเหลือไม่ถึงห้าลูกแล้วนะ
ตัวนี้น่ารัก
ต้องรีบนิดนึงนะคะลูกค้าขาต้องรีบนิดนึงนะคะเดี๋ยววันนี้แอดมินขออนุญาตปิดคลิปลาไปก่อนนะคะเพราะว่าหน้าร้านลูกค้าเยอะนิดนึงนะคะลูกค้าขาขออนุญาตไปรับยอดลูกค้าก่อนเนาะเพราะว่าหน้าร้านลูกค้าเยอะมากนะคะอ่ะให้รีวิวคร่าวๆไว้ประมาณนี้ละกันนะคะลูกค้าขาขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆนะคะที่รับชมไลฟ์สดของโกดังสบายออเดอร์นะคะเดี๋ยว
เลย
ถ้าจะมีงานอะไรมาอัปเดตอีกนะคะฝากติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้จะมีไลฟ์สดจะมีรีวิวให้ชมเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวนี้ลาไปก่อนนะคะน้องแนนแล้วก็พี่พลอยนะคะกราบสวัสดีลูกค้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ